สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับมาพูดถึงเด็กๆจ้ำม่ำกันดีกว่านะครับคุณผู้ฟังหลายๆคนเวลาเห็นเด็กๆจ้ำม่ำแล้วหมั่นเคี้ยวนะครับอยากจะเข้าไปฟัดเข้าไปกอดนะครับแต่ก็มีหลายสาเหตุนะครับที่คุณหมออาจจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับว่าลูกๆของพวกเขานั้นน้ำหนักกำลังจะเกินเกณฑ์วันนี้ผมมีข้อมูลมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับในหัวข้อเรื่องจำเป็นต้องรู้ของเด็กจ้ำม่ำจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน ไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ ไม่มีข้อแม้ ฉันการันตี ไม่เคยผูกมัด ไม่เคยเศร้าสี แค่อยากทำอย่างนี้ มันก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องเกรงใจอะไรฉัน แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหมรับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กันไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ เหมือนเป็นเหตุผล ที่ง่ายเกินไป เหมือนจะแอบแฝง ต้องการอะไร แต่ถ้าเธอเป็นฉัน มองจากมุมนี้ไป เธอจะรู้ว่ามันสุขใจ แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหมรับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กันไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ
เอ อ่า
ฉันยินดีให้เธอ
มองมองมองดูเธอมาตั้งแต่อนุบาลแอบส่งยิ้มให้เธอในทุกสถานการณ์ต่อให้เธอจะต้องแต่งงานแต่ตัวฉันขึ้นคานความรักของฉันจะเป็น legend เป็นระดับตำนานก็ขอแค่เพียงได้มองไม่หวังที่จะครอบครองแค่นี้ก็เป็นความสุขของฉันที่ได้คอยมองเธอเอ้ยแค่ยิ้มเบาๆก็พอเอ้ย เธออย่าทำหน้างอเดรอยยิ้มของเธอน่ะทำให้โลกนี้มีชีวิตดูสดใส อู้ อู้ baby ฉันไม่เคยหวังให้เธอต้องมารักไม่ว่าวันไหนฉันพร้อมจะเป็นที่พัก
ถ้าเธอเป็นฉัน มองอย่างที่ฉันมอง จะรู้ว่าเป็นสุขที่ได้ทำอะไรอย่างนี้ให้เธอ แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหมรับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กันไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ ได้รักก็พอเพียงเท่านั้นจากใจจริงของฉันรับมันไปความใส่ใจอยากแค่เพียงให้เธอ เท่านี้ก็เกินพอรักเธอไปทุกวัน อ๋อรู้เพียงว่าพอแล้ว
มองเธออยู่ไกลๆแค่นั้นก็พอ
รับไปกันแล้วกัน
แม้โลกจะหมุนไปแต่ฉันยังรอ
ฉันยินดีให้
ไม่อยากจะพูดเยอะแค่เธอรู้ก็พอ
เธอ
ฉันยินดีให้เธอ
เวลาเห็นเด็กพุงพรุยแก้มกลมดูจ้ำม่ำเนี่ยนะครับหลายคนมักจะมองเป็นความน่ารักน่าหยิกของเด็กน้อยนะครับมากกว่ามองว่ามันเป็นปัญหาโตเข้าหน่อยก็สมส่วนเข้าที่เข้าทางเองแบบนี้นะครับจึงไม่ใส่ใจปัญหาน้ำหนักเกินของเด็กๆกันสักเท่าไหร่แต่ไม่มีอะไรการันตีได้หรอกนะครับว่า เด็กตัวกลมในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีหุ่นมาตรฐานในวันหน้าในทางตรงกันข้ามนะครับมีสถิติยืนยันนะครับว่าเด็กอ้วนมักจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่อ้วนเช่นกันหากปล่อยให้ก้อนไขมันสะสมในตัวมากเข้าความจ้ำม่ำตุ้ยนุ้ยเนี่ยก็กลายเป็นต้นเหตุสำคัญของโรคเรื้อรังต่างๆในเด็กได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงรวมไปถึงความดันโลหิตสูงอีกด้วยนะครับเรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกันดีกว่าครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ข้อมูลเกี่ยวกับเด็กอ้วนนะครับเด็กไทยก่อนวัยเรียนเนี่ยเป็นโรคอ้วนถึง1ใน5นะครับแล้วก็เมื่อเข้าสู่วัยเรียนก็มีอัตราของความอ้วนอยู่ที่1ใน10เลยทีเดียวนะครับโรคอ้วนในเด็กพบมากในกลุ่มเด็กในเมืองนะครับเมื่อนำไปเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับพบว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราของโรคอ้วนในเด็กเร็วที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับโลกใบนี้มีเด็กที่ต้องเผชิญกับภาวะโรคอ้วนเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าตัวนะครับแล้วก็มักจะพบมากในประเทศที่มีรายได้ปานกลางถึงต่ำนะครับมากกว่าประเทศรายได้สูงนั่นเองในปี 2014 นะครับมีเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบประมาณ 41 ล้านคนนะครับที่ประสบปัญหาน้ำหนักเกินแบ่งเป็นทวีปเอเชียสูงถึง 48% นะครับแล้วก็ 25% อยู่ในทวีปแอฟริกานะครับแล้วถ้าถามว่าความอ้วนมาจากไหนล่ะโรคอ้วนเนี่ยนะครับเกิดจากการใช้พลังงานไม่สมดุลนะครับคือกินเพื่อรับพลังงานมากกว่าใช้หรือเผาผลาญพลังงานออกไปนั่นเองนะครับโดยมีพฤติกรรมและก็วิถีชีวิตแบบนั่งๆนอนๆนั่นเองนับเป็นสาเหตุหลักถึง 90% ของเด็กที่มีภาวะโรคอ้วนทั้งหมดเลยนะครับแต่นอกเหนือไปจากนั้นนะครับเด็กที่มีภาวะโรคอ้วนบางรายเนี่ยอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นในบางกรณีได้นะครับอาจจะมีปัจจัยทางอ้อมที่ส่งผลต่อความอ้วนของเด็กนะครับเช่นเด็กมีปัญหาทางจิตใจหรือว่ามีอาการซึมเศร้านะครับอาจจะรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินความต้องการได้หรืออาจเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนนะครับบางรายก็อาจจะมีปัจจัยด้านพันธุกรรมร่วมด้วยเช่นอาจจะเป็นความบกพร่องทางพันธุกรรมขาดยีนบางตัวไปนะครับหรือว่ามียีนบางตัวเกินผิดปกติมาซึ่งควรจะได้รับการรักษาอย่างถูกต้องก่อนจะสายเกินไปนะครับและถ้าถามว่าแค่ไหนคืออ้วนล่ะวิธีวัดนะครับก็คือเทียบน้ำหนักกับส่วนสูงนะครับหรือว่าวัดดัชนีมวลกายหรือว่า BMI นั่นเองบนตารางอายุแล้วก็เพศนะครับถ้าเกิน 85-95% ไทยนะครับก็ถือว่าอยู่ในระยะอวบนะครับแต่ถ้าเกิน 95 ถือว่าอ้วนนะครับและในบางรายคุณหมออาจจะตรวจเลือดเพื่อดูเบาหวานนะครับดูระดับไขมันในเลือดค่าตับค่าไตนะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลแล้วก็ระดับวิตามินดีด้วยรวมถึงตรวจดูว่ามีปัญหาไทรอยด์หรือเปล่านะครับประกอบกับการซักประวัติควบคู่กันไปด้วยนะครับช่วงหน้าเรากลับมาดูกันนะครับว่าเราจะช่วยเหลือแล้วก็ดูแลเด็กๆที่อาจจะมีภาวะน้ำหนักเกินได้อย่างไรแต่ช่วงนี้ผมมีเพลงมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ได้ฟังถ้อยคำที่คนพูดกันว่าในชีวิตมีทางเลือกมากมาย ทางเดินของคนต่างมีหลากหลายแต่ว่าสุดท้ายต้องเลือกอะไร สักวันมันคงถึงคราวของเราคงถึงเวลาต้องตัดสินใจ ชีวิตของเราต้องมีความหมายในวันสุดท้ายต้องไปให้ไกล ก็เวลามันไม่เคยคอยใคร มัวกังวลคงไม่ช่วยอะไร หากไม่ทำมันในวันนี้ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกนานเพื่ออะไร พรุ่งนี้จะเป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงให้ฉันเลือกเองแม้ว่าทางจะไกลสุดไกลเหลือเกินฉันก็จะไม่หยุดไขว่คว้าความฝัน แม้ว่าวันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไร เพราะฉันแน่ใจในทางที่ฉันเลือกเดินมันใจไม่เคยหยุดอย่างสุดหัวใจ เมื่อถึงเวลาแห่งฝันจะไม่รีรอรีบคว้ามันมา คนเราเกิดมาอาจไม่เท่ากันที่เป็นอย่างนั้นฉันก็เข้าใจ แต่เธอไม่ยอมแพ้แม้จะยังตายก็คงต้องถึงจุดหมายสักวัน ก็เวลามันไม่เคยคอยใคร มัวกังวลคงไม่ช่วยอะไร หากไม่ทำมันในวันนี้ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกนานเพื่ออะไร พรุ่งนี้จะเป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงให้ฉันเลือกเองแม้ว่าทางจะไกลสุดไกลเหลือเกินฉันก็จะไม่หยุดไขว่คว้าความฝัน แม้ว่าวันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไร เพราะฉันแน่ใจในทางที่ฉันเลือกเดินมันใจไม่เคยหยุดอย่างสุดหัวใจ เมื่อถึงเวลาแห่งฝันจะไม่รีรอรีบคว้ามันมา ก็เวลามันไม่เคยคอยใคร มัวกังวลคงไม่ช่วยอะไร หากไม่ทำมันในวันนี้ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกนานเพื่ออะไร พรุ่งนี้จะเป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรให้ฉันเลือกเองแม้ว่าทางจะไกลสุดไกลเหลือเกินฉันก็จะไม่หยุดไขว่คว้าความฝันแม้ว่าวันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไร เพราะฉันแน่ใจในทางที่ฉันเลือกเดินมันใจไม่เคยหยุดอย่างสุดหัวใจ เมื่อถึงเวลาแห่งฝันจะไม่รีรอรีคว้ามันมา
เมื่อเลือกที่จะฝันก็พร้อมที่จะเดินและต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามานะครับก็ขอให้บทเพลงทางที่เลือกเพลงนี้ส่งกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับรายการอโรคยาวาไรตี้และสื่อมวลชนเสียงสันติและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวที่ว่าเราจะดูแลครอบครัวของเราให้เป็นครอบครัวที่ลดความจ้ำม่ำกันต่อได้อย่างไรนะครับคุณผู้ฟังรักษาลูกอ้วนให้ถูกทางนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาความอ้วนได้ถูกวิธีนะครับคุณหมอก็จะวินิจฉัยหาสาเหตุของความอ้วนนั้นๆก่อนนะครับว่าเริ่มจากการตรวจดูฮอร์โมนว่าผิดปกติหรือเปล่าเช่นขาดไทรอยด์ฮอร์โมนหรือเปล่าหรือว่ามีสเตียรอยด์ในฮอร์โมนมากเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งอาจจะเกิดจากโรคบางอย่างที่ต้องใช้สเตียรอยด์ในการรักษานะครับเช่นโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือว่ามะเร็งบางชนิดนะครับหรือที่พบได้บ่อยก็คือร่างกายสร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมนมากกว่าปกติจากต่อมหมวกไตนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับเด็กที่อ้วนจากฮอร์โมนทำงานผิดปกติเนี่ยก็จะมีจุดสังเกตที่มักจะมีภาวะเตี้ยร่วมด้วยนะครับแต่หากความอ้วนของเด็กไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปกว่าพฤติกรรมการบริโภคการควบคุมอาหารและก็การออกกำลังกายก็มักเป็นสิ่งที่คุณหมอจะแนะนำนะครับแต่การรักษาจะได้ผลแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับความใส่ใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับในการให้เด็กกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพในปริมาณที่เหมาะสมนะครับรวมถึงส่งเสริมให้เด็กออกกำลังกายแล้วก็ส่วนบางกรณีเด็กที่อ้วนมากเนี่ยนะครับหรือว่าเด็กที่ต้องใช้ยาร่วมในการรักษาคุณหมออาจจะแนะนำให้ไปพบกับนักโภชนาการนะครับแล้วก็คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญด้านโภชนาการเพื่อออกแบบอาหารการกินที่เหมาะสมแบบเฉพาะเจาะจงนะครับซึ่งการเริ่มต้นรักษาโรคอ้วนตั้งแต่ยังเล็กๆเนี่ยจะได้ประสิทธิผลกว่าการรักษาในช่วงวัยรุ่นนะครับเพราะว่าพ่อแม่จะช่วยสนับสนุนได้อย่างใกล้ชิดมากกว่านั่นเองนะครับส่วนโรคที่มาพร้อมกับความอ้วนเนี่ยนะครับก็มีหลายโรคเลยทีเดียวนะครับเช่นขาดวิตามินดีเด็กขาดความมั่นใจในตัวเองเพราะว่าถูกเพื่อนล้อนะครับและก็อาจจะมีอาการซึมเศร้าตามมาได้ในเด็กโตเพศหญิงอาจจะเสี่ยงต่อภาวะ PCOS นะครับหรือภาวะที่รังไข่สร้างฮอร์โมนเพศชายออกมามากเกินไปทำให้ไข่ไม่ตกนั่นเองนะครับมีไขมันในเลือดสูงนะครับมีความดันโลหิตสูงอาจจะเกิดเบาหวานขึ้นได้จากความอ้วนแล้วก็อาจจะทำให้หยุดหายใจขณะหลับได้นะครับเอาล่ะสุดท้ายครับคุณฟังเรามาดูสูตรลดความอ้วนฉบับครอบครัวกันดีกว่านะครับการจะให้เด็กลุกขึ้นมาคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังหากิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายทำเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับพ่อแม่ก็เลยมีส่วนสำคัญนะครับที่จะเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับให้เด็กลดน้ำหนักได้อย่างสำเร็จนะครับแล้วก็นี่คือวิธีที่คุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามไปพร้อมๆกันนะครับคือจัดตารางฟิตนะครับควบคุมปริมาณอาหารของเด็กนะครับให้เด็กขยับตัววิ่งเล่นออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องทำเป็นเพื่อนลูกต้องฟิตเป็นเพื่อนลูกด้วยนะครับการมีคู่หูในครอบครัวเนี่ยกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายเป็นเพื่อนเนี่ยจะทำให้การลดความอ้วนเนี่ยสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับพ่อแม่ต้องแข็งใจด้วยนะครับต้องห้ามตามใจอย่างเด็ดขาดเมื่อลูกงอแงรบจะกินขนมโปรดอะไรอย่างนี้หรือว่าขอเล่นเกมประจำเพื่อที่เขาจะไม่กลับไปอ้วนอีกก็ต้องใจแข็งนะครับไม่ชอบของหวานเข้าบ้านด้วยนะครับถ้าเราเห็นอาหารที่ชอบอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มักจะหยิบเข้าปากได้ง่ายพ่อแม่ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการซื้ออาหารที่มีไขมันแล้วก็น้ำตาลสูงเข้าบ้านไปเลยนะครับรวมถึงนอนให้เพียงพอนะครับการนอนดึกอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของความอ้วนนะครับจึงควรฝึกลูกให้นอนเป็นเวลาแล้วก็ให้พักผ่อนอย่างเพียงพอด้วยแล้วก็ลดจอด้วยนะครับทีวีคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรทัศน์เนี่ยมักมีความสามารถพิเศษในการดึงดูดเด็กให้ติดได้นะครับไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยส่งผลไม่ให้ร่างกายได้รับการเคลื่อนไหวนะครับหรือว่าการทำกิจกรรมอื่นๆเด็กก็จะไม่อยากไปทำอะไรอย่างนี้เด็กเล็ก 2-5 ขวบก็ไม่ควรอยู่หน้าจอเกิน1ชั่วโมงต่อวันนะครับและสุดท้ายกำลังใจคือสิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ฟังการลดน้ำหนักต้องใช้พลังใจแล้วก็ความมุ่งมั่นที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับพ่อแม่ควรให้กำลังใจลูกอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับแล้วก็ทำไปเป็นเพื่อนลูกจะได้แข็งแรงกันทั้งบ้านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนิตยสารเพื่อสุขภาพ Better Health ฉบับที่1ประจำปี 2018 โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ไม่ได้พบไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาตั้งนานแค่ไหน ไม่ได้ใช้วันเวลาดีๆด้วยกันมานานเท่าไหร่แต่วันนี้ทำไมมันเก่าทำไรมาหรือเปล่าจะดูดีขึ้นรู้ไหมแค่เห็นก็ทำหัวใจแทบจะวายฉันไม่เปลี่ย
เธอคนเดียวในใจคิดถึงฉันเท่าไรกระซิบดังๆให้ฉันเข้าใจสักที
อีกทีสิครับ
ช่วยพูดว่ารักให้ฟังอีกทีได้ไหม ฉันพูดใกล้ๆให้รู้ว่าทั้งหัวใจเธอมีฉันอยู่
ไม่มีใครเคยทำอย่างนี้มาก่อน คุณคนเดียวที่ทำให้ผมใจอ่อนอาจเป็นพรหมลิขิตจากชีวิตครั้งก่อนให้เราได้พบกันคืนนี้ก่อนนอน แค่ตอนนี้อยากมีคุณอยู่ใกล้ๆช่วยกระซิบให้ฟังอีกครั้งได้ไหมว่าคุณยังรักผมมากมายเท่าไหร่
ช่วยพูดว่ารักให้ฟังอีกทีได้ไหม แสงจันทร์พุ่งตรงลงมาส่องเธอดังสปอตไลท์ หัวใจเต้นรัวดังจังหวะเพลงของแจ็คสันไฟเปิดดนตรีให้ดังขึ้นหน่อยขยับเอวเธอตามค่อยๆปล่อยอารมณ์ให้พาเธอไปให้หัวใจเธอล่องลอยในดนตรีฉันยังไม่เปลี่ยนเธอคนเดียวรู้ไหมเธอคิดถึงฉันเท่าไหร่ช่วยร้องดังๆให้ฉันได้ฟังสักที ช่วยพูดว่ารักให้ฟังอีกทีได้ไหม ฉันพูดใกล้ๆให้รู้ว่าทั้งหัวใจเธอมีฉันอยู่ ช่วยพูดว่ารักให้ฟังอีกทีได้ไหม ช่วยพูดว่ารักให้ฟังอีกทีได้ไหม
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญานะครับรวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่เขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131บรจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org และทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข 053 242 654 นะครับและช่องทาง LINE Official Account ของเราที่ @voiceofpeace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าเพราะว่าผู้ที่จะรักชีวิตและปรารถนาที่จะเห็นวันดีก็ให้ผู้นั้นยั้งลิ้นของตนไม่พูดสิ่งชั่วและห้ามปากไม่ให้พูดเป็นอุบายล่อลวงมีคำกล่าวว่าก่อนเราจะพูดเราเป็นนายของคำพูดแต่ถ้าพูดไปแล้วคำพูดจะเป็นนายเราเพราะฉะนั้นให้เราพูดแต่สิ่งที่ดีและก็สร้างสรรค์กันนะครับเพื่อสังคมของเราจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นไงล่ะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ พวกเรามาร้องด้วยกันมาท่องด้วยกันดีกว่าลูกาบทหนึ่งนั่นไงข้อ37ใช่เลย เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้
<laughs>
ทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอ พระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ